นับสินสอดนะครับ คอยสักครู่นะครับพี่น้อง
อันนี้คือสินสอดทองมั่นใช่ไหม
คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะสินสอดมา
ครับถ้าเป็นไม่ได้แขกผู้ใหญ่ก็ช่วยแนะนำ
มาเยอะเกิน
นะครับบ่าวสาวเราให้เข้าในพิธีเลยนะครับเตรียมความพร้อม เงินทองมากขนาดไหนก็ยอม นะครับเพราะว่า รักคนเดียวในโลก นะครับทุกอย่างนั้นก็ต้องยอมนะครับเพื่อเจ้าสาวของเรา ครับเพราะฉะนั้นต้องมีแขกผู้ใหญ่นะครับแขกผู้ใหญ่คอยเสนอแนะคอยแนะนำขั้นตอน ไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้ขาดตอน นะครับถ้าขาดตอนแล้วเวลามันจะยืดเยื้อไป นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตามขั้นตอนมันก็จะต่อเนื่องไปเลย เพราะว่า ข้อมูลจริงๆแล้วมันต้องมีให้พิธีกรเนาะนะครับแต่ทีนี้มันไม่มีนะครับผมก็อาศัยแบบว่า ดูไปด้วยนะครับพูดไปด้วย นะครับบางครั้งบางทีประเพณีนั้น มันต่างหมู่บ้าน นะ
นี่ทองกี่เพชรกี่กะรัตเนี่ย ทำหน้าเหมือนไม่อยากแต่งเลย
ยิ้มเลยค่ะ
ครับช่วงนี้ก็ นะครับเป็นพิธีการทางที่ เจ้าบ่าวของเรานั้นได้ ทดสอบโอเค ทองมั่นเนาะ นะครับก็จะได้มาให้กับทางเจ้าสาวของเรา นะครับอีกสักครู่นะครับว่าเป็น จังหวัดปราจีนบุรี นะครับจำนวนรู้สึกว่าประมาณ9ไร่ด้วยกัน นะครับโอ้ที่ดินของอำเภอเมืองนี่ไม่ธรรมดา นะครับ <laughs> นะครับ ครับเดี๋ยวช่วยกัน ครับสำหรับญาติพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้ว นะครับถ้าจะเข้าห้องน้ำนะครับก็อยู่บริเวณของเรานะครับแล้วก็แต่งในวันนี้ ซึ่งมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ ครับตามที่ข้อมูลที่ผมได้มา <laughs> แล้วก็โฉนดอีก9 ไร่ด้วยกัน นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
พ่อรับแล้วก็แบกใส่บาไปเก็บไว้ในห้อง
นะครับสินสอดตอนนี้ก็มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่
เออแบกใส่บา
<laughs> อ้าว
ทำท่าหนักๆหน่อย
แบกเข้าห้องหน่อยมันหนักไหมเนี่ย
หนัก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 
หนักจนลุกไม่ไหวหรือเปล่าเนี่ยเอาขอเสียงหน่อยเร็ว
ตบมือหน่อย
นี่ก็ให้เจ้าบ่าวของเรานะสวมแหวนให้กับเจ้าสาวของเรา นะครับมีแหวนเพชรมา2 วงเลยทีเดียว อ่ะบันทึกภาพได้นะครับบันทึกภาพก่อน2 วงด้วยกัน นะครับ
อย่าดื้อนะอย่าดื้อ บอกด้วยว่าอย่าดื้อออฟ <laughs>
คุณพ่อและคุณแม่ นะครับทีละคนนะครับทีละคน นะครับช้าๆนะครับไม่เป็นไร นะครับคือบุพการีของเราคือคุณพ่อ
รับลูกเขยด้วยสิ เออไ
และคุณแม่
ม่รับลูกเขยเลย
นะครับวันนี้ก็มีทั้งลูกเขยและลูกสะใภ้เนาะ นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็คงอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวของเราทั้งคู่ด้วย นะครับระหว่างนี้ก็บ่าวสาวของเราก็ได้กราบ แทบเท้านะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะครับทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเรา นะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวอีกสัก นะครับนี่ก็คือคุณพ่อและคุณแม่ จำนวน9ไร่ ประเมินราคาในจังหวัดปราจีนบุรีไร่ละ2 ล้านไอ้2 แสนเดี๋ยวผมขอข้อมูลอีกนิดหนึ่ง <laughs> ไร่ละ2,500,000 บาทจำนวน9ไร่ด้วยกัน นะครับ
เป็นเงินที่เยอะนะครับเพื่อจะสร้างอนาคตให้กับลูกนะครับ ก็ทำให้ทุกอย่างเพื่อลูกเนาะนะครับเพราะฉะนั้น ลูกๆสองท่านก็ พยายามนะครับพยายามดูแล พ่อแม่ให้ดี นะครับถือว่าเป็นบุปการีที่ เลี้ยงเรามานะครับ บ้านเก้าไร่นี่คิดว่าบ่าวสาวของเราคงสร้างคฤหาสน์แน่นอน
ยกนิดนึงนะครับให้เจ้าภาพถ่ายรูปนิดนึง นะครับลำดับต่อไปก็คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวของเรานะครับได้ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับ ลูกเขย นะครับแล้วก็ลูกสาวของเรานั้น นะครับ ช่วงต่อไปเดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับว่า ให้ ญาติ ทาง เอาฝ่ายเจ้าสาวเนาะได้ผูกก่อน นะครับ
ครับก็นับตั้งแต่โฉนด นะครับแล้วก็เงินผูกมือถือแขนนี่ก็ เป็นของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ครับระดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่าน นะครับนี่ก็นาวาอากาศเอกประมวลเสน้อย นะครับในฐานอากาศ นะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วก็ไปยิงเขมรมา <laughs> แต่ปีนี้ไม่ได้ยิงแล้ว เอาเจ้าสาวครับตอนนี้เป็นช่วงนี้เป็นของเจ้าสาวก่อนครับ ญาติเจ้าสาวนะครับ
ครับญาติเจ้าสาวก็เข้ามาเลย
นะครับลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่เกรียงไกรเสนน้อยและพัน
เรียกว่ามาเป็นเกียรติให้กับน้อง นะครับที่เป็นเจ้าภาพ อดีตก็ผู้ใหญ่เกรียงไกรนะครับเสนน้อย นะครับบ้านเกิดของพ่อแม่ก็อยู่ที่ นี่แหละนะครับ เพราะว่าก็ไปอยู่ที่ ตำบลแก่งสอน่าจะใช้เวลาประมาณสักเกือบ40 ปีแล้ว การเป็นผู้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่แถวหน้า นะครับได้ รับอะไรหลายๆอย่างนะครับในหมู่บ้านนะครับจากทางอำเภอมอบให้ นะครับตอนเป็นผู้ใหญ่นะครับ
หันหน้ามองกล้อง โอเค
มืดนะครับว่าบ่าวสาวของเรานั้น นะครับได้มีสักขีพยานเยอะวันนี้นะครับ ต่อไปนี้ทำอะไรก็ไม่มีความผิด นะครับ ของบ่าวสาว ในเมื่อเวลา พี่น้องผูกมือถือแขน นะครับ เขาบอกทำไงต้องทำตามทำได้เลยวันนี้ไม่ผิดกฎหมาย
นะครับก็ให้เตรียมตัวเลยนะครับลำดับต่อไปก็ ขอเรียนเชิญนะครับคุณเป้า